สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาพี่น้องหลังจากฝนตกใส่ครับ ได้เวลาออกทำงานแล้วครับ อยู่กับ MU นะครับ MU 4902ครับรถเสียธงครับวันนี้ อยู่กับหน้างานโอ้ หลายไร่อยู่นะพี่น้อง ก็ไม่ได้ถามครับว่ากี่ไร่ครับ เป็นหน้างานเช่าที่ครับไร่ละ1,200ครับ เสียธงครับ MU 49คันนี้ก็ ผมก็มาถ่ายประจำนะพี่น้องสำหรับตัวนี้ครับ ตั้งแต่ออกรถมาใหม่ๆนู่นเลยครับ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่2นะครับ คันนี้ก็งวดปีละ160,000นะพี่น้องจ่ายไป1งวดแล้วครับ งวดปีนี้ก็พฤษภามั้งครับน่าจะได้จ่ายเป็นงวดที่2ครับ ก็มาจัดให้พี่น้องได้ดูครับฝนตกใส่ใหม่นะพี่น้อง พอดีผมก็มาถ่ายเสียมืดครับก็เลยจะมาถ่ายเสียธงให้ดูครับ ลากผานใบ26นะพี่น้องผานใหญ่ครับ รถขนาดกลางลากผานใหญ่นะพี่น้องดูครับ โอ้ หนักเป็นหนักเลยนะพี่น้อง ลากผานใบ26ตัวใหญ่เลยนะครับ รถเล็กเจอผานใหญ่พี่น้องดูครับว่าจะไปไหวไหมครับ แต่ว่าผมว่าก็ไปแบบสบายๆนะพี่น้อง โอ้ความลึกนี่ประมาณ50เซนน่าจะได้มั้งครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายเสียมืดต่อนะครับพอดีมาเจอกันก็เลย จอดรถคุยกันครับ เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายเสียมืดต่อครับ ฝนตกใส่นะครับเมื่อวานครับ ตกตั้งแต่ตี 3ยัน2 โมงเช้าเลยนะครับ ก็ได้โอกาสพอดีครับ จัดให้พี่น้องได้ดูครับ แบบยาวๆครับ ดู MU49 แล้วก็ไปดู Ford 640 ตัวแรงของเราต่อเลยนะครับ ผาน3ใบ26ครับเป็นผานของ CMT นะครับบ้านผมก็ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ CMT นะครับเพราะว่า ไถลึกไถเข้าดีนะพี่น้อง โอ้มิดผานเหมือนกันนะครับ มิดผานเลยนะครับ โอ้สุดจริงๆครับ49ลากผานใบ26นะครับผานตัวใหญ่เลยนะครับ เข้าดีเหมือนกันครับ ผมยอมรับเลยนะครับ โอ้ไถผ่าน3แล้วก็ได้เวลาปลูกนะครับ เดี๋ยวจะเอาผ่าน6มาตีต่อครับแล้วก็จะยกล่องปลูกเลยนะครับ เข้าดีมากๆครับ นี่แหละครับปีนี้มันราคาดีนะพี่น้อง ใครมีที่มีทางให้รีบจัดเลยนะครับ มันก็ตันละ 3,000 นิดๆนะครับบ้านผม เดี๋ยวนี้ก็ 3,400 แล้วนะครับยังลงราคาแล้วนะครับ แต่ก่อน 3,600 ถึงขึ้นกันไปถึง 3,700 เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือ 3,400 ครับ แต่ว่าก็เป็น รายได้ดีเหมือนเดิมครับ10 ไร่ก็ เงิน120,000 130,000สบายแล้วนะพี่น้อง ฝนตกใส่ก็รถไถก็มีงานทำนะพี่น้อง ออกทำงานเลยนะครับฝนตกใส่แบบนี้ครับ ก็มีงานให้ชมเรื่อยๆครับ จะเป็นหน้างานเตรียมดินแล้วก็ยกล่องปลูกมันนะครับบ้านผมครับ ผมก็ว่าสุดอยู่นะครับรุ่น MU49 ครับ ถ้าจะว่าเล็กก็ไม่เล็กนะครับเป็นรถขนาดกลางครับ แต่ว่าผมว่าสุดแล้วนะครับลากผ่านไป26ครับถือว่าสุดแล้วครับ มาทัน 3-4 ร่องสุดท้ายพอดีครับก็เลยมาจัดให้พี่น้องได้ดูครับ งวดปีนี้ก็น่าจะเป็นพฤษภาแล้วครับเมษาพฤษภาครับ ปีละ160,000นะพี่น้อง ไม่มีงวดย่อยนะครับ โอ้เข้าดีมากๆนะครับ เข้าดี จนมิดผ่านเลยนะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าหนักรถไหมก็ ไม่หนักสักเท่าไหร่นะพี่น้องเพราะว่าดูที่ ถ้อยเสียแล้วน่าจะไม่มี อาการหนักให้ดูเลยนะครับ โอ้แต่ว่าผมว่าเข้าลึกมากๆครับ50 เซนน่าจะได้มั้งครับ โอ้ดินทรายแบบนี้ปลูกมันสวยนะพี่น้อง สวยเลยครับแบบนี้ จัด MU4902 ให้พี่น้องได้ดูครับ เป็นรถที่ใช้ในงานไร่สบายเลยนะพี่น้อง50นี่ยังเล็กกว่าตัว49นะพี่น้อง ผมว่า49นี่ใช้ในงานไร่ สุดอยู่นะครับ49ครับ งานไร่ก็ได้งานนาก็ได้ครับ49ครับ ถ้าท่านไหนจะเอามาใช้ ในงานไร่กับงานนาผมก็แนะนำรุ่นนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นรถขนาดกลางนะพี่น้อง เป็นรถขนาดกลางใช้กับ ไร่ก็ได้นาก็ได้ครับ แปลงนี้เสียธงก็เช่าครับไร่ละ 1,200ครับ ปีที่ผ่านมาก็แค่ไร่ละ1,000นะพี่น้อง แต่พอปีนี้ตกมา ก็มีแต่1,200นะครับเพราะว่าราคามันแพงครับกับราคาอ้อยครับ ก็เลยต้องขึ้นราคาตามครับ ตามพื้นที่ครับ แต่ว่าอาชีพรถไถก็สบายนะพี่น้อง เพราะว่าก็ มันราคาดีอ้อยราคาดีก็ เหลือค่างวดรถแล้วก็พอได้ใช้ครับพี่น้อง อาชีพรถไถก็อยู่กินแบบสบายๆนะครับ อ้าว ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ